ตอนนี้รัสเซียทุ่มมากที่จะยึดแคว้นดอนเนสให้ได้ยุโรปก็ทุ่มเพื่อสู้ไม่ให้ยึดให้ได้แล้วก็ระดมกำลังกันรัสเซียก็ระดมกำลังทหารรับจ้างสักพักมันอาจจะบานปลาย เมื่อไหร่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจยกระดับให้อาวุธที่ดีขึ้นและช่วยรบมากขึ้นมันก็จะเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียมากขึ้นรัสเซียก็ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างขณะนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอเมริกาจะไม่ยอมยูเครนจะต้องแพ้ไม่ได้ในสายตาของตะวันตกถ้ารบไปนานๆอุตสาหกรรมของทางยุโรปตะวันตกก็จะอ่อนแอเพราะการผลิตก็แพงขึ้นพลังงานราคาถูกก็จะไม่มีเรื่องเหล่านี้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทางยุโรปก็มีข้อจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่อเมริกันไม่มีข้อจำกัดแบบนั้นเท่าไหร่ถ้ายิ่งเดโมแครตกลับมาใหม่นะครับกามาลาแฮร์ริสกลับมาผมคิดว่าเขาจะหนุนเข้มขึ้นแรงขึ้นผลักรัสเซียให้กลับไปอยู่ในที่เดิม
นอกจากสมรภูมิตะวันออกกลางนะคะ ตอนนี้ที่รัสเซียยูเครนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความผกผันสำคัญนะคะ เซเลนสกี้ในการนำเสนอข้อมูลกับ UN เนี่ยก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะ ขอความเห็นใจนะคะ ที่สำคัญเขาคงจะต้องการขออาวุธจากทางอเมริกาด้วยนะคะ Long Range Missile ที่กำลังติดตามกันอยู่ว่าสุดท้ายอเมริกาจะให้หรือเปล่า และเขาจะไปปฏิบัติการบุกรัสเซียหรือว่ายิงไปไกลระดับมอสโกหรือไม่จนกระทั่งทำให้สงครามนั้นเปลี่ยน landscape ไปอีกนะคะ อาจารย์ประเมินสมรภูมิฝั่งรัสเซียยูเครนยังไงคะช่วงนี้
ก็เป็น สมการของความผกผัน ตาม หน้างานหรือว่าตาม นะครับสนามรบ พอรัสเซียลุกขึ้นมาได้ลุกเข้าไปได้มากขึ้น ทางฝั่งยูเครนและตะวันตกก็ได้ยุทโธปกรณ์มามากขึ้นเพื่อยันให้กลับไป ก็จะยื้อกันไปโต้กันมาแบบนี้เป็น สมการของความผกผันจากพื้นที่สู้รบจริงซึ่งตอนนี้รัสเซียทุ่มมากที่จะยึดแคว้นดอนเนสให้ได้ ก็ ยุโรปก็ทุ่มเพื่อสู้ไม่ให้ยึดให้ได้ นะครับแล้วก็ระดมกำลังกันรัสเซียก็ระดมกำลังทหารรับจ้าง สัปดาห์นี้ก็มีตัวเลขทหารรับจ้างเสียชีวิต เท่าไหร่ยังไงจากเอเชียกี่ประเทศอะไรออกมาให้เราเห็นให้เราวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ตรงนี้เป็น เรื่องของความ ชะงักงันหรือว่าการลุกคืบแบบช้าๆ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ว่า สักพักมันอาจจะบานปลายยกตัวอย่างที่คุณกีตาร์พูดว่าเมื่อไหร่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจยกระดับให้อาวุธที่ดีขึ้นและช่วยรบมากขึ้นมันก็จะเข้าไปใน นะครับพื้นที่ของรัสเซียมากขึ้นรัสเซียก็ต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอย่างที่เขาทำไปแล้วอย่างเช่น ไปวางกำลังไว้ที่เบลารุสหรือว่าวางอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเช่นหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่เบลารุสและอาจจะขยับไป นะครับกดดันโปแลนด์อาจจะเข้าไปในบางประเทศที่เขาเป็นพันธมิตรเพื่อกดดันคือการ ปฏิกิริยาตรงนี้หลายฝ่ายก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ว่า ขณะนี้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว อเมริกาจะไม่ยอมถอยกับพันธมิตรให้รัสเซียชนะแล้วก็ ครอบครองยูเครนง่ายๆดูจากการหาเสียงของทั้งสองฝ่ายนะครับแม้แต่รีพับลิกันเนี่ยก็ไม่พูดชัด นะครับว่าจะให้ และยูเครนแพ้แบบไหน นะครับพูดง่ายๆว่าก็อาจจะไม่ได้ยอมทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะสงบศึกเพราะฉะนั้นการสนับสนุนยูเครนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆผมว่าเซเลนสกี้ไม่ต้องพูดมากคนก็สนับสนุนอยู่แล้วแพ้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นตัวแทนของเขา นะครับยูเครนจะต้องแพ้ไม่ได้ในสายตาของตะวันตกแต่ว่าทำยังไงในเรื่องค่าใช้จ่ายที่คนเริ่มไม่พอใจ ทำยังไงในเรื่องพลังงานราคาถูก ของรัสเซียซึ่งตอนนี้ เข้าไม่ถึงแล้วรัสเซียไปขายให้กับประเทศเอเชียประเทศอื่นๆแล้วนะครับทำยังไงให้อุตสาหกรรมตัวเองเข้มแข็งขึ้นมาอีกถ้ารบไปนานๆอุตสาหกรรมของทางยุโรปตะวันตกก็จะอ่อนแอเพราะการผลิตก็แพงขึ้น นะครับพลังงานราคาถูกก็จะไม่มีเหมือนเดิมมาหล่อเลี้ยงเรื่องเหล่านี้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าทางยุโรปก็มีข้อจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่อเมริกันไม่มีข้อจำกัดแบบนั้นเท่าไหร่ นะครับถ้ายิ่งเดโมแครตกลับมาใหม่นะครับ กัมลาแฮร์ริสกลับมาผมคิดว่าเขาจะหนุนเข้มขึ้นแรงขึ้น เพื่อสะกิดรัสเซียให้เข้ามาสู่การเจรจาแล้วก็ผลักรัสเซียให้กลับไปอยู่ในที่เดิม นะครับแล้วก็ต้องการ
เพราะว่า ขึ้นเหรอคะอาจารย์ถ้าเป็นกมลาแฮร์ริสมา
ไหนครับ
ถ้าเป็นกมลาแฮร์ริสมาสงครามรัสเซียยูเครนจะรุนแรงขึ้นเหรอคะอาจารย์
ถ้ารัสเซียลุกคืบได้มากขึ้นนะครับ ใช่ครับ แต่ว่าถ้ารัสเซียลุกคืบได้ไม่มากขึ้นเขาก็ จะใช้ proportional นะครับ response ก็คือว่าใช้การสนับสนุนตามสัดส่วน นะครับไม่ ได้ยกระดับมาก อย่างไม่มีเหตุผลเพราะว่าการยกระดับมันทำให้สงครามมันยกระดับอยู่แล้วโดยอัตโนมัติที่ได้เรียนตอนต้นนะมันจะมีวงจรชีวิตของมันเองสงครามเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการไปผลักมัน ให้ยกระดับเร็วขึ้นมันก็จะไปไกลเลย นะครับ เพราะฉะนั้นทางเดโมแครตก็คงจะชั่งน้ำหนัก แล้วก็หาทางต่อรองหาทางปิดล้อมรัสเซียแต่ทำยากมากตอนนี้ จุดร่วมมันอยู่ที่จีน อยู่ที่ อินเดียนะครับซึ่งทางยุโรปปีนี้ปีหน้าเนี่ยจะหาทางจัดการเรื่องนี้ถ้าเขาปิดล้อมจีนกับอินเดียได้มากขึ้นนะครับในการคบค้ากับรัสเซียรัสเซียอ่อนแรงลง ก็น่าจะเจรจากับรัสเซียได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น รอบหน้าเนี่ย นะครับใน ปีหน้าเนี่ย เราก็คงเห็นความเข้มข้นในการที่จะไปตัดท่อน้ำเลี้ยง ของรัสเซียที่ไปทางจีน ไปทางอินเดียไปทางพันธมิตรของรัสเซียแต่ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ง่าย แต่ว่าอันนั้นถ้าทำได้นะครับ รัสเซียก็คงอ่อนแรงลง เมื่ออ่อนแรงลงก็อาจจะผลักให้เข้าสู่โต๊ะเจรจานะครับก็เป็นไปได้แต่ว่าอันนี้ก็ ไม่ง่ายนะครับรัสเซียมีพละกำลังมากกว่าที่คิดแล้วก็การคว่ำบาตรตอนนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องดูทิศทางของจีนด้วยครับ
ค่ะ จีนเนี่ยเรายังพอเห็นว่าถูก กีดกันหลายอย่างนะคะเรื่องของสงครามการค้านะคะแต่ว่ากับอินเดียเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็ค่อนข้างมีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากนะคะในการที่จะค้าขายกับทั้งรัสเซียกับทั้งจีนขณะเดียวกันค้าขายกับยุโรปอเมริกาเขาก็ดูยังทำได้ดีนะคะกับอินเดียเนี่ยอาจารย์ประเมินยังไงคะจะถูก ตัดจะถูกปิดทางจากชาติตะวันตกได้หรือเปล่าคะ
ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายอินเดียเนี่ยตอนนี้ถือว่า อยู่ในช่วงนาทีทอง และคังดังทุกวัน ชิงความได้เปรียบเกือบทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในบริกส์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็น่าจับตาดูนะครับว่าอินเดียจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นแต่แน่นอนปัญหาภายในของอินเดียมีหลายเรื่องมากที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะครับความ ขัดแย้งในสังคม เรื่องเศรษฐกิจถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแต่ว่ามันไม่กระจาย นะครับชนชั้นวรรณะต่างๆทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมล้าวลึกเข้าไปอีก เสถียรภาพในทางสังคมมีน้อยกว่าที่คิดนะครับความรุนแรงมีมากขึ้น ในทางการเมืองในทางสังคม นะครับคือพูดง่ายๆว่า เวทีการเมืองโลกระหว่างประเทศในอินเดียดูจะได้เปรียบดูจะมีช่องแต่ในประเทศเนี่ยแปรปรวนมากในช่วงนี้ นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนาทีทองของอินเดียก็คือว่า เขาสามารถดำเนินนโยบาย นะครับที่ซับซ้อนหาสมดุลใหม่คบค้าสมาคมกับ ทั้งสหรัฐทั้งจีนได้นะครับเป็นช่องว่างที่หลายประเทศเคยทำได้อย่างเช่นไทยหรือว่าขณะนี้เวียดนาม นะครับแล้วก็ได้เปรียบคือเขาต้องเอาความได้เปรียบตรงนี้มาเป็นฐาน ในอนาคตนะครับต้องได้พลังงานราคาถูกมันเยอะๆซึ่งก็ได้มาใช้ไม่หมดนะครับก็เอาไปขายให้กับหลายประเทศ น่าจะรวมทั้งประเทศในเอเชียของเรานี้ด้วย นะครับแล้วก็ยังมีการถ่ายโอนเทคโนโลยีชั้นสูงของรัสเซียเข้ามาอีก นะครับเพื่อทะยานไปข้างหน้า นะครับคือเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการผลิตยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆทำให้เราเห็นครับว่า คนนึกไม่ถึงว่ามันเชื่อมโยงนะครับทำให้เห็นว่าอินเดียนี่ขยับเข้ามาในพื้นที่ในพม่าเหมือนกัน หลังจากที่มองแล้วว่าจีนทำสำเร็จ เข้ามาในรัฐฉาน แล้วก็สถาปนาความเข้มแข็งสามารถสั่งให้อย่างกองกำลังโก้กังเนี่ย นะครับอยู่นิ่งๆไม่ ไม่เข้าสู่สมรภูมิต่อต้านทหารเมียนมาเนี่ยก็ทำได้แล้ว นะครับในอินเดียเนี่ยเริ่มเข้ามาในพื้นที่อิทธิพลของเขาที่ติดกับพม่าทางพรมแดน นะครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวคล้ายๆจีนเลย นะครับไอ้นี่ครับคือผลพวง นะครับที่มาจากศักยภาพใหม่ของอินเดีย นะครับการค้าขายกับรัสเซีย ความมั่นใจในเวทีระหว่างประเทศ ศักยภาพทางการทหารมันเชื่อมโยงกันไปหมดนะครับคุณกีตาร์ครับ แล้วมันก็มาถึงประเทศไทยด้วยเห็นไหมครับว่าพออินเดียเข้ามาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปคุยผมก็ไปคุย มีคนขอร้องให้ไปคุย นะครับ เป็นผู้ประสานงานให้กับอินเดียจีน นะครับ แล้วก็ทางฝ่ายพม่ามาแล้วนะครับก็เห็นเลยนะครับว่าเขามั่นใจขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นเยอะเขายังจัดเป็นเจ้าภาพเวทีพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการเรื่องทางออกในพม่าให้เราเลยครับ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ด้วยซ้ำ นะครับเพราะอินเดียนี่ครับเดี๋ยวนี้คึกคักมาก นะครับแล้วก็เพิ่มบทบาทเยอะเลยครับแล้วก็จริงๆก็ชอบไทยด้วยนะครับชอบไทยด้วยชวนผมไปนิวเดลีเนี่ยบอกว่าให้ไปคุยกันต่อหลังจากที่เราคุยกันที่เมืองไทยมาแล้วอันนี้ก็เมื่อ 2-3 ปีก่อน นะครับแล้วก็มีศักยภาพเยอะครับแล้วก็มีเหตุมีผลคนของเขาเนี่ยอยู่ในเวทีสหประชาชาติมานาน อยู่ในเวทีนานาชาติแล้วตอนนี้มาทำเรื่องพวกนี้ คล่องตัวมาก พูดภาษาชาวบ้านคือลวดลายมาก นะครับ
อืม
ลวดลายมากแล้วก็ลูกเล่นเยอะมาก
ค่ะ
แพรวๆไปหมดนะครับเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าถ้าจะให้สถานการณ์ใน เมียนมาสงบต้องคุยกับอินเดียด้วย นะครับไม่ใช่แต่คุยกับจีนอย่างเดียวต้องคุยกับอินเดียสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วห่างกว่าทั้งจีนและอินเดียเยอะเลยครับในพม่า นั้นก็ยึดโยงกันนะครับ เรื่องพวกนี้เห็นนะครับท่าน ที่ติดตามเพจนี้ก็คงทราบอยู่แล้วว่ามันใกล้ตัวมากการต่างประเทศเนี่ยมันไม่ไกลตัวอีกต่อไป แล้วกลายเป็นว่าโลกโลกาภิวัตน์ที่มันเชื่อมโยงอ่ะมันทั้งทุกเรื่องทั้งเรื่องสื่อสารคมนาคม TikTok เรื่อง ความมั่นคงเรื่องการค้า นะครับเรื่องโลกร้อนมันเชื่อมไปหมดแล้วครับไม่มีอะไรไม่เชื่อมเลยครับคุณกีตาร์ครับ มันเชื่อมโยงอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยครับแม้แต่ระเบิดเพจเจอร์นี่ก็เชื่อมมายังเราอีก นะครับ เพราะทั้งหมดเหล่านี้ก็ต้องหาทางบริหารจัดการให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับ
ค่ะ สุดท้ายเนี่ยอย่างบทบาทของอินเดียและรัสเซียและจีนด้วยนะคะคือเขามาผนึกกันอยู่ในกลุ่ม BRICS นะคะซึ่งเราก็ apply นะคะจะเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะคะคือถ้ากลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะถูกตะวันตกจับจ้องเนี่ย มันดีกับเราหรือเปล่าคะหรือว่าเราต้องระมัดระวังอะไรในการที่จะเตรียมตัวเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้คะอาจารย์
คือตอนนี้ไปเวทีไหนเนี่ยพูดแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยเพราะเรา แสดงเจตจำนงที่จะสมัครแล้วก็มีหลายประเทศมากนะครับแต่ว่าบางประเทศอาจจะเปลี่ยนใจแล้วบ้างเห็นว่าอินโดนีเซียชักไม่ค่อยแน่ใจ อาจจะโดนขู่หรือเปล่าอาจจะมองแล้วอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าเราก็สมัครพร้อมๆไปกับเราสมัครนะครับในองค์กร OECD ของ ตะวันตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น องค์การเพื่อการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีมาตรฐานใหม่ๆมาให้เราได้ ยกระดับกันถ้าเราไปอยู่ในฝั่งตะวันตกซึ่งมีมาตรฐานสากลเยอะนะครับแต่ของ BRICS เนี่ยถ้าคุยกันกับกระทรวงต่างประเทศคุยกับคนที่สนับสนุนเขาก็มองว่าเป็นเรื่องระยะยาว นะครับ ต่อไปอินเดียก็ต้องเติบใหญ่อยู่แล้วต่อไปบราซิลก็ต้องเติบใหญ่อยู่แล้ว รัสเซียก็คงไม่ไปไหนจีนก็คงไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นรีบคบกับกลุ่มนี้ไว้ก่อนล่วงหน้านี่นะครับ ดีซึ่งผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นหลักการที่ไม่ผิดนะครับระยะยาวเนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ต้องตอบโจทย์ว่าระยะกลางระยะสั้นที่สหรัฐบอกว่าอันนี้เป็นกลุ่มการเมืองอันนี้เป็นกลุ่มที่ต่อต้านเขา จะทำยังไง
อืม
นะครับจะต้องงัดสูตรอะไรมาคุยกับทางฝ่ายตะวันตกว่าไม่ใช่ เราไม่ได้ต่อต้านเขา ถ้าทำได้ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราสามารถเข้าบริกได้โดยที่ไม่มีผลกระทบมากนักแต่ขณะนี้สหรัฐกับพันธมิตรรวมทั้งคนที่ไม่สนับสนุนให้เข้าบริกที่อยู่ในเมืองไทยนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นเรื่องทางการเมือง ผลตอบแทนณวันนี้น้อยมากไม่คุ้มเสีย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้เสียก็ต้องไปลด นะครับความแปรปรวนทางด้านการเมืองลงนะครับไม่ให้สหรัฐและพันธมิตรมองว่าเรา ต่อต้านเขาครับ
วิธีลดอาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างไรเหรอคะถึงจะทำให้สหรัฐและพันธมิตรเนี่ย รับฟังเราและเขาเข้าอกเข้าใจ
ก็มีอยู่สองทางนะครับทางหนึ่งที่ ทำได้ ชัดเจนแต่ว่า ยากหน่อยก็คือเป็นพันธมิตรทางการทหารเป็นพันธมิตรทางความมั่นคงอย่างที่ออสเตรเลียเป็นอย่างที่ฟิลิปปินส์เป็นตรงนั้นน่ะชัดเจนแต่ว่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน นะครับแต่เราก็เป็นนะครับ พันธมิตรแต่ว่าเราไม่คึกคักเราไม่เข้มแข็งอย่างเช่นพันธมิตรในสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันสนธิสัญญามะนิลาหรือว่ามีข้อตกลงเยอะทางการทหารแต่เราไม่ค่อยคึกคัก ซ้อมรบโคปโกที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในภูมิภาคแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเข้มแข็งมาก ถ้าปรับตรงนั้นเนี่ยมันก็ช่วยได้แต่สองก็ไม่เอาเปรียบเขาทางด้านการค้า
ค่ะ
ตอนที่เราอยู่ในประเทศที่ ถูกเขาขึ้นบัญชีว่าเอาเปรียบคล้ายๆกับจีนครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราหาทางลด ความ ได้เปรียบซึ่งจะยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ดีๆเราจะไปลดทอนความได้เปรียบของเราทางด้านการค้าทำไมแต่ว่ามันก็มีวิธีการเจรจา มันก็มีการต่างตอบแทนสองอันเนี้ยนะครับผมคิดว่าบนพื้นฐานเดิมที่เป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่แล้ว เป็นพันธมิตรที่แนบแน่นมาหลายช่วงนะครับแล้วก็คนไทยโดยพื้นฐานกับอเมริกันก็ไม่ได้มีอะไรที่ขัดใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำสองเรื่องทางด้านความมั่นคงกับ
ค่ะ
เรื่องการทหารการต่างประเทศ ให้ดีขึ้นนะครับสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ทำทางด้านการค้าให้ดูดีขึ้นนะครับก็จะช่วยได้นะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ต้องตัดสินใจทางการเมือง รัฐบาลจะต้องแจ้งให้ประชาชนทราบแล้วก็ให้ร่วมกันตัดสินใจเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญกระทบกับทุกคนนะครับ
ค่ะ